เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นแว่วๆว่าที่นี่ชอบดูละครกันด้วย ใครชอบดูละครยกมือขึ้น ใครเคยดูละครใครดูละครช่องสามอยู่ยกมือขึ้น ใครรู้จักณเดชน์ยาย่าบ้างยกมือขึ้น น้องๆทุกคนว่าพี่หน้าเหมือนณเดชน์ไหม เงียบ เงียบอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวต่อไปนี้พี่อยากจะร้องเพลงที่ชื่อว่า ทะเลสีดำใครรู้จักบ้าง รู้จักไหม แต่พี่ร้องคนเดียวไม่ได้ พี่ขอนักร้องหญิงหนึ่งคน ขอปรบมือให้นักร้องหญิงกิตติมศักดิ์พี่หน่อยแล้ว ขอปรบมือให้น้องน้ำตาลครับน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลเดอะสตาร์5นะครับ แล้วน้องๆน้องๆทุกคนนะถ้าเกิดใครมองภาพไม่ออกให้คิดว่าเสียงผู้ชายที่ร้องคือณเดชน์นะครับผมแล้วก็เสียงผู้หญิงที่ร้องนี่คือยาย่า ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้
น้ำตา
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ข้างหลังปรบมือหน่อยนะ หากมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทุกคนช่วยร้องหน่อยแล้วทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
นี่เริ่มเบรกแดนแล้ว ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
ยอมแพ้น้องดีกว่า
ทะเลสีดำ
ตอบให้ฉันกลัว
นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นอะไร จำเนื้อได้เลย ไม่คิดมาก มันคงไม่ยาก มันก็ กับฉัน
คลื่นลม
ความทำได้ใจก็ความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล เธอแน่ใจ เย้ ทะเลสีดำ
ไม่นานกว่าฉัน
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ ปรบมือให้น้องฟ้าใสหน่อยแล้วเย้ โอ้ย
หนูร้องเพราะไหมคะ
หนูร้องเพราะไหมคะ ค่ะฟ้าใสร้องเพราะไหมครับ เย้ เดี๋ยวฟ้าใส
หนูสวยไหมคะ
สวยไหมฟ้าใสสวยไหม ประโยคแบบนี้น้องๆไม่ได้ขอเองแน่นอน มา จะร้องเพลงอะไรนะ ลูกหมูใส่รองเท้า ใครร้องเพลงลูกหมูใส่รองเท้ากับฟ้าใสเป็นบ้างเนี่ย ไม่เป็นเหรอ?